ค่ำวันนี้ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด ไทยแลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ไอซ์ ฮอกกี้ อารีนาเชียงใหม่ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้ว โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโดยนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตจังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยชุดม่วนอกม่วนใจ ลานนา Happiness in Motion The Skating Extravaganza ประเพณีวัฒนธรรมอันปราณีตของล้านนา ผสมผสานผ่านท่วงทำนองและจินตนาการ นำไปสู่ความสง่างามและความสนุกสนานตระการตา สร้างสรรค์ท่วงท่าเคลื่อนไหวเป็นศิลปะการแสดงร่วมสมัยบนลานน้ำแข็ง และชุด The Greatest Show ผู้คนหลากหลายถิ่นฐานที่มีความฝันและต้องการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถ่ายทอดความรู้สึกและอารมณ์ในหลากหลายรูปแบบ โดยแต่ละคนมีลักษณะที่เด่นกันคนละด้าน เพื่อความสำเร็จและความสุข จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรกิจกรรมฮอกกี้น้ำแข็งคู่เปิดสนาม ระหว่างทีมบลูและทีมไวท์ซึ่งเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมแข่งขันในนามทีมบลูด้วย ฮอกกี้น้ำแข็งหรือไอซ์ฮอกกี้เป็นกีฬาประเภททีมที่เล่นบนพื้นน้ำแข็ง โดยใช้ความเร็วและกำลังในการเล่น เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในแถบที่มีความหนาวเย็นตามธรรมชาติ หรือที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ เช่นประเทศแคนาดา ทวีปอเมริกาเหนือ แถบสแกนดิเนเวียและรัสเซีย ต่อมาสามารถเล่นภายในอาคารจากลานเล่นสเก็ตน้ำแข็งเทียมได้ นอกจากนี้ยังเป็นกีฬาฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของแคนาดา มีสมาชิก หกสิบหก ประเทศที่เป็นสมาชิกกับสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ ฮอกกี้น้ำแข็งเล่นบนลานน้ำแข็งขนาด สามสิบคูณหกสิบ เมตร มีกำแพงกั้นรอบสนามไม่มีเขตเส้นลูกออกนอกสนาม มีผู้แข่งขัน สอง ทีม แต่ละทีมมีผู้เล่น หก คน ประกอบด้วยผู้รักษาประตู หนึ่ง คน และผู้เล่น ห้า คน ผู้เล่นต้องใช้ไม้ตีลักษณะคล้ายไม้กอล์ฟ บังคับรับส่งลูกพักที่มีลักษณะกลมแบนสีดำ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตร หนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เข้าไปทำประตูให้ได้มากที่สุด ซึ่งแข่งกัน สาม ช่วง ช่วงละ ยี่สิบ นาที พักประมาณ สิบห้า นาที มีกติกาบางข้อคล้ายฟุตบอล อาทิ ล้ำหน้า และสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ตลอดเวลา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหาร กองบิน สี่สิบเอ็ด เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานคร โดยมีข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองธุ